สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ 19 นะครับธันวาคมนะครับ2566 นะครับลิ้นก็จะไปแล้วนะครับพี่ๆเหนื่อยทั้งวันเลยวันนี้นะครับเนาะ วันนี้ก็สำหรับแนวทางของเราเนาะนะครับ ก็ ลาวกาชาดเนาะ ลาวกาชาดนั้นหลุดนะครับมาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับพี่ๆลาวกาชาดเนี่ยผมให้0กับ4นะครับผลที่ออก979กับ68นะครับเนาะหลัก8นี้ก็เน้นนะครับเน้น0848แต่เข้ามา68เนาะก็หลุดไปนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้9กับ5นะครับรูด5ผลที่ออก15612นะครับรอบนี้ก็เน้น54 56เอ้ย54 57แต่เข้ามา56นะครับเนาะพลาดแต้มเดียวนะครับก็มาแค่สายรูดรอบนี้ส่วนดาวโจนส์ปกติให้4กับ7ผลที่ออก602กับ86นะครับ เราอุตส่าห์เน้น78เข้ามา86นะครับพี่ๆเนาะก็แต้มเดียวอีกแล้วนะครับหลุดไปนะครับก็สรุปแล้วมาแค่รอบเดียวก็คือดาวโจนส์ VIP นะครับสายรูดนะครับต้องขอโทษด้วยสายเจาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ เสียงก็แหบๆนะครับพี่ๆเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเนาะ ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับคืนนี้ ลาวกาชาดนะครับผมให้ไปที่เลข4กับเลข8สายรูดนะครับให้ไปที่เลข4นะครับ46 47 49นะครับ87 84 89นะครับ3ตัวให้ไปที่849นะครับผม นี่เลย ส่วน ดาวโจนส์ VIP นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ให้1กับ1กับ5นะครับพี่ๆเนาะ สายรูดให้ไปที่เลข1นะครับผม15 16นะครับ18 52 54 58นะครับ3ตัวให้ไปที่นะครับ516นะครับ นี่เลยนะครับผม ดาวโจนส์ VIP เนาะส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ ผมได้เลขพี่น้องนะครับพี่ได้เลขพี่น้องนะครับก็คือ เลข8กับเลข7นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7นะครับ80 85 86 70 75 76นะครับ3ตัวนะครับให้ไปที่6 8 7นะครับ ชอบเลขเรียงนะครับดาวโจนส์ วันนี้ชอบตัวเด่นนะครับวันนี้ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ